อ่าไม่ได้ละ อันนี้แกะแล้ว เพิ่งใส่ไปเมื่อกี้ เมมของ เมมของ GoPro อันนี้ อ่ามันต้องใช้อันเนี้ยที่เขียนว่า วี สามสิบ นะ อันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ซื้อมาจากเมืองไทย อันนี้ต้องซื้อแบบนี้ ซื้อมาสองอัน สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ ก็เป็นห้าร้อย ห้าร้อยสิบสองพอดี ที่จริงจะซื้ออันเดียวที่ห้าร้อยสิบสองแต่ว่าสมมติว่าอันนึงหาย อย่างน้อยเราก็มีฟุตอีกอันนึง เรามีสำรองดีกว่า ไม่มีสำรองเลย แนะนำ น่าจะเท่าๆเมืองไทยแหละมั้ง ไม่แพงมากหรอก อันนี้ที่ชาร์จ พร้อมกล่อง กล่องชาร์จ เหมือนแบบพกแบบพกพา คล้ายๆแบตเตอรี่เสริม อันเนี้ยจะมีสองอัน แล้วก็อีกหนึ่งก้อนที่มากับ GoPro อยู่ในนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กัน มากับสายชาร์จ สายชาร์จก็แบบ Type C เราก็ไม่ใช้หรอก เพราะว่าเราก็มี Type C เยอะอยู่แล้วที่บ้าน อันนี้เป็นกล่อง เปิดมาปุ๊บ เป็นแม่เหล็กด้วย แม่เหล็กนิดนึง อืม ข้างหลังนี้ไม่ค่อยดี แต่ก็โอเคไม่เป็นไร จะมีแบตมาเพิ่มอีกสองอัน เดี๋ยวเราชาร์จแบตไว้เลยแล้วกัน วันนี้มืด ไม่ค่อยมีแสงดีหน่อย ซูมเลยปะ อ๋อ ซูมไม่ได้ ซูมไม่ได้วะ มืดปะ ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้ว ประมาณสิบโมง เมื่อกี้ดูสิบโมง จะสิบโมงครึ่งละ แต่ก็ดูสว่างนะในกล้องอะ แต่วันนี้ฟ้า ได้ได้ได้ เอ้ยไม่ใช่ไข่เจียวดิไข่ดาว อันนี้อยากกินไข่ดาว นี่ไก่ทอด โอ้ my god เราไม่ได้กินข้าวสักประมาณ สองสาม วัน ต้องกินแบบ โปรตีนเชคก็เลยสั่ง มาเยอะไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เราเป็นนักสู้อยู่แล้ว เรากินได้ หืม ก็ผัก ก็ใส่ผักของด้วย อืม เหมือนใส่กะหล่ำ อันนี้เนื้อปะ นี้จะไปถอนฟัน แต่ก่อนจะไปถอนฟัน ไปออกกำลังกายมาเมื่อกี้ไปวิ่งมาชั่วโมงหนึ่งสี่กิมบับ ที่เหลือจากเมื่อวาน สิบโมงครึ่งอีกชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวอีกกินอันนี้เสร็จแล้วก็ไป เพราะว่าถอนฟันสองเล่ม แล้วไม่รู้จะได้กินข้าวตอนไหนอีก เดี๋ยวจะกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปแล้วจะเก้าโมงครึ่งแล้วไปละไป สั่งของมาวันนี้ครับทุกคน วันนี้มา สี่ถุงใหญ่เลย จริงๆว่าจะไปช็อปไอเข้าในเมืองแล้วก็ไปซื้อของนิดหน่อยแต่ ใน Uber มันมีโปรโมชั่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ หมดเนี่ยครับ ได้ประมาณ ยี่สิบห้า ชิ้นนะที่ที่หมดไปก็ชิ้นละ สามสองหก ชิ้นละ หกสิบ บาท ตีเป็นราคาที่นี่นะ ได้น้ำ ได้ไข่ ได้ได้ทุกอย่างได้ของยางชีพที่แบบปกติที่ซื้ออยู่แล้ว แต่ Woolworths จะแพงกว่านิดนึง จะมีร้านหนึ่งชื่อว่า Aldi ถ้าไปเองก็อาจจะถูกกว่านี้ แต่ ขี้เกียจ น้ำมะนาว น้ำมะนาว อะไรแบบนี้เราเก็บเข้าไปในนี้ เรายังไม่ได้ใช้ เข้าไป Sparkling นี่เราจะใส่ตู้เย็นเพราะว่าเราชอบกินเย็น Sparkling อันนี้ เราก็เลยเติมน้ำไปนิดหน่อย ขนมปังเอาไว้ข้างนอกได้ แต่อันนี้แป้งข้าวโพด เราจะมาทำคัสตาร์ด โปรไบโอติกอันนี้ดี เมื่อกี้ยาแก้ปวดไปแล้ว เพราะว่าไปถอนฟันมา สองสามวันนี้ ไม่สองสามวันดิหกวันนี้เรากินโปรตีน shake อย่างเดียวเพราะว่าไปถอนฟันมาแล้ว กินอย่างอื่นไม่ได้ก็จะมีแค่สองอันนี้ที่กินได้ อันนี้เป็น meal replacement vanilla strawberry แล้วก็โปรตีน ถั่ว จะไม่มีโปรตีนเนื้อสัตว์ เพราะว่าเหมือนอันเนี้ยไปหาโปรตีนเนื้อสัตว์แล้วเออโปรตีนโปรตีนแบบนมอ่ะ แต่หาไม่เจอก็เลยได้อันนี้มาแทนแล้วก็ได้อันนี้มา มันอยู่ข้างๆกันพอดี แค่นี้ครับ ไปละ แล้วเจอกันใหม่